สวัสดีครับ พบกับรถรับสายครับเมื่อเช้าหลังจากไปย่างตลาดมา ก็เลยครับ นี่คือเขา เอิ้นว่า ทะเลอีสานครับ บรรยากาศก็จะมีแพ เป็นลาน ให้นั่งดื่มให้นั่งกิน ก็จะมี แอ่งน้ำเนาะเพราะน้ำบอกไง น้ำใสครับน้ำใสมากเลย ออกสีฟ้าๆแต่ว่าช่วงนี้ก็ปิดเนาะพี่น้องตามนโยบาย น้ำยังใสเลยเนาะ โอ้น้ำมาเล่นเดี๋ยวพ่อก็มาเล่นเด้อ โอ้เอาบักไงกวางยากเลย สามารถลงเล่นน้ำได้ตอนนี้แต่ว่าช่วงนี้ปิดครับ นี่คือทุ่งกุลาร้องไห้ครับทะเลอีสานครับ อยู่ที่อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์เนาะ น้ำยังใสเลยพี่น้อง ใสปิ้งเลย ปกติก็จะคึกคืนแล้วเนาะคันว่ามีโรคอันนี้มากก็จะเปิดเพลงเล่นน้ำนานฮอนที่คนก็จะหลายดิ โอ้ยังน้ำใสดีแท้วะ ปลาก็หลาย ก็เป็นปิดป้ายว่าปิดไม่มีกำหนดจังวะ เด็กเล่นน้ำดิ มันห่อนเนี่ย ยาวไปสุดปู๊ลูกหูลูกตาเนี่ยที่ก็ประมาณ เป็นร้อยไร่พอหรอวะนี่ ถ้าแอ่งน้ำ เราไปเดินอยู่ข้างบนครับ ก็เป็นเรื่องท่องเที่ยว แหล่งอยู่แหล่งกินก็ ไกลพอสมควรนะผมมาจากนู้นลำเทเวนชัยก็หลายโลเหมือนกันนะ ข้ามเขตบุรีรัมย์มาเขตมหอดสุรินทร์เนาะ มื้อนี้ยาวๆครับ ฝากติดตามช่องครับช่องวิจิตร Channel ครับช่วงโควิดนี้ก็ หาอะไรถ่ายทำ ใกล้ๆบ้าน ก็ไม่ใกล้ใกล้เท่าไหร่เราไกลเติบอยู่ ไปเบิ่งความยาวๆเนาะโอ้หนามาเที่ยวเลยครับ อันนี้เป็นศาลาเนาะเป็นสะพานย่างขึ้นไปนี่ ร้อนมากขึ้นตรงนี้ดีกว่า เสียดายมาไม่ถูกวันเนาะ ก็รู้ว่าวันจะปิดอยู่แล้วสถานที่อันนี้ก็ไหนๆก็มาก็ยังไม่เห็นเฉยๆครับ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเล่นมาเที่ยวมากิน แต่ว่ามาก็คือมานั่งดื่มมาสังสรรค์นั่นแหละดูแล้ว มาเล่นน้ำกัน อันนี้ก็ป้าย ตรงนู้นมีป้ายนะ จุดเช็คอิน นะ ทะเลสาบทุ่งกุลา มันล่อไปถึงนู่นโอ้ยอ้อมไปถึงหอดพุ่นพี่น้อง แม่น้ำอ้อมไปพูนยาวไปพุ่นจดใส่บุญก็ไก่เตยไปเลยนี่ไหม อันนี้ก็มีห้องน้ำด้วยเนี่ยแม่ไม่เข้าห้องน้ำตรงนี้ ที่ดูภาพอีกมุมครับนี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ใต้ต้นมะพร้าวเนาะ หลบแดดหน่อยนึง มันสวยมากพี่น้อง เหมือนที่เขาว่าทะเลอีสานนี่แหละแบบนี้เลยเนี่ยเหมือนทะเลเลยนะ เหมือนแถวพัทยาแถวบางแสนเนี่ยมี ที่มีแต่ละร้านมีสไลเดอร์เลยนะขึ้นไปข้างบนก็สไลด์ ลงมาตามตามน้ำที่ลึกอยู่นะนี่ลึกอยู่ พอดูเขาวาง อวนวางตะข่ายระดับน้ำน่าจะความลึก ไม่มีขุ่นนะถ้าน้ำลึกอย่างนี้เล่นยังไงก็ไม่ขุ่น ถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ดังพอสมควรนะไปถึงโคราชนี่แหละแถวบ้านก็มาเที่ยวเยอะเด็กวัยรุ่น มันก็น่าจะเสียงดังอยู่เพราะว่า เป็นร้านเหล้าเนาะเปิดเพลงเสียงดังมันก็ประมาณนั้นนะเป็นเรือนแพนะ โอเคครับ ก็เห็นอีก จุดหนึ่งมุมหนึ่งครับเป็นทะเลสาบทุ่งกุลาที่ เขาให้เช็คอินถ่ายรูปตรงนี้สวยมากครับอากาศไม่ร้อนนะตรงนี้ครับ มันจะมีลมโกกทั้งวันนะดูแล้วอ่ะเพราะว่ามันโล่งแต่ไม่โล่งหมดเลย ก็ก็จะเป็นแม่น้ำล้อมรอบเนาะก็จะพัดไอน้ำมามันไม่ค่อยร้อนมันเย็น เหมือนทะเลอ่ะอารมณ์พอทะเลเหมือนทะเลจริงๆมันทะเลก็ ลมตีทั้งวันอ่ะ จุดเช็คอินเนาะ สุดยอดมากครับ ตอนนี้เขากำลังรดน้ำอยู่เย็นด้วยหรือมันเย็นไอ้น้ำนี่ไม่รู้ ก็จะมีรูปปั้นเป็น เป็นเด็ก ขี่ควายขี่วัวเล่น แบบทำนองประเพณีทางอีสานนะไม่ใช่เล่น ดำเนินชีวิตแบบเกษตรกรแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเด็กเป่าแคนหลังควาย อ่าแล้วก็เด็กขึ้นหลังควายแล้วก็เล่นอะไรอ่ะ เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่แล้วกันครับผมก็ไม่เข้าใจ อันนี้ก็อีกด้านหนึ่งครับ ก็จะมีถนนวิ่ง รอบ อ่างรอบหนองนี้เลยครับ ตอนเช้าสามารถวิ่งออกกำลังกาย เช้าเย็น เป็นลู่วิ่งตรงนี้ก็ได้ออกกำลังกาย แล้วก็รถสามารถวิ่งรอบ ไปฝั่งนู้น ผมก็คงไม่ได้เดิน อ้อมไม่ทั่วนะครับ ให้ดูแค่นี้แล้วกัน จุดที่เขาท่องเที่ยวกัน ก็จะเป็นสวนป่าย่อมๆตรงนี้ เช็คอินตรงนี้ ก็สวยนะผมว่า เหมาะกับการมา เล่นน้ำ คลายร้อนช่วง อากาศร้อนๆแบบนี้ ถ้าไม่ติดช่วงโควิดช่วงนี้ก็ผม ว่าน่าจะเยอะมากนะคน เพราะอากาศมันร้อนคนก็อยากเล่นน้ำเนาะ แต่ก็คงอีกนานอ่ะกว่าจะเปิดทำการ เพราะว่าเท่าที่ดูก็เขียนป้ายบอกไม่มีกำหนดปิดยาวเลย อ่าให้ดูแค่นี้แล้วกันครับ